สวัสดีค่ะแม่เหมียวแม่น้องป๋อนะคะวันนี้แม่เหมียวก็มีวิธีพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้น4เส้นค่ะ ริบบิ้นเบอร์2จำนวน4เส้นนะคะความยาวอยู่ที่30เซนติเมตรนะคะ เรามาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะตัดให้เป็นปากฉลามอย่างนี้นะคะ ทั้งสองด้านนะคะ วันนี้แม่เหมียวเตรียมไม้บรรทัดไว้นะคะ วัดจากปลายที่เราตัดนะคะตรงถึงกึ่งกลางที่เราจะพับนะคะก็คือ10เซนติเมตรค่ะ พับเลย วันนี้ใช้สีชมพู2เส้นนะคะแล้วก็สีแดง2เส้นนะคะ เอา เส้นสั้นอยู่ด้านบนเสมอนะคะเส้นที่1เส้นที่2นะคะก็เป็นสีชมพูนะคะเส้นที่1เส้นที่2เป็นสีเดียวกันนะคะนี่นะคะคล้องลงไปค่ะเส้นสั้นอยู่ด้านบนเสมอนะคะ เส้นที่3ค่ะคล้องเส้นที่2ลงไปค่ะเส้นสั้นอยู่ด้านบนเสมอนะคะ เส้นที่3กับเส้นที่4เป็นสีเดียวกันนะคะ เส้นที่4นะคะ จับตรงรอยพับนะคะสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่1ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ดึงเส้นที่4นะคะให้กว้างๆเลยนะคะ เพื่อที่จะทำการรวบปลายหางของเส้นที่3นะคะใส่เส้นที่4ลงไปค่ะ เราได้ฐานแบบนี้นะคะเป็นฐาน4นะคะต่อไปนะคะแม่เหมียวใช้เหรียญลง ใส่ลงไปเลยนะคะขั้นตอนนี้ เส้นสั้นนะคะจากด้านบนนะคะพับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นสั้นนะคะจากขวามือค่ะพับไปซ้ายมือค่ะ เส้นสั้นนะคะจากข้างล่างนะคะพับขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นสั้นนะคะจากซ้ายมือนะคะ สอดลงไปในช่องนี้ค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะพลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านเสร็จแล้วนะคะเราเก็บเส้นสั้นก่อนนะคะ เส้นสั้นจากด้านบนค่ะสอดลงมาค่ะ สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นค่ะ จาก ขวามือค่ะสอดไปซ้ายมือค่ะ เส้นสั้นค่ะจากข้างล่างสอดขึ้นไปข้างบนค่ะ เส้นสั้นค่ะ จากซ้ายมือสอดไปขวามือค่ะ เราได้ฐานแล้วนะคะพลิกกลับด้านมาค่ะล็อกฐานเรียบร้อยแล้วเนาะแน่นแล้วค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นสีแดงนี่นะคะจับริบบิ้นมาทางขวามือจับปลายริบบิ้นพับลงมาด้านล่างค่ะ เราจับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปที่ฐานของตัวเองนะคะฐานเส้นสีแดงนะคะ สอดลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นก็ดึงออกมาเลยนะคะก็จะได้เป็นรูปกลวยอย่างนี้นะคะ เส้นต่อไปเป็นเส้นสีแดงนะคะเราก็หัน ปลายริบบิ้นไปทางซ้ายค่ะ จับริบบิ้นนะคะจับปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวามือจับปลายริบบิ้นพับลงมาด้านล่างนะคะ เราจับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะมาวนอยู่ด้านบนนะคะตอนนี้ได้2เส้นแล้วนะคะเส้นที่3ค่ะ เส้นที่จะทำให้หันปลายริบบิ้นมาทางซ้ายนะคะจับปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวามือจับปลายริบบิ้นนะคะ ดึงลงมาด้านล่างค่ะแล้วเราก็สอดลงไปที่ฐานค่ะฐานของตัวเองนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาวนอยู่ด้านบนนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะเส้นสีชมพูนะคะ จับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือจับปลายริบบิ้นพับลงมาด้านล่างจับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานของตัวเองนะคะที่ฐานของเส้นนะคะ หลังจากนั้นแล้วได้สี่มุมแล้วนะคะเราก็ดึงให้กระชับค่ะ เริ่มขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่เหมียวใช้เส้นสีแดงเป็นเส้นแรกนะคะเอาสีแดงนี้หลบมานะคะ จับริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนนะคะจับริบบิ้นนะคะวนลงมาด้านล่างค่ะ เอาใหม่นะคะจับริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นวนลงมาด้านล่างค่ะ ปลายริบบิ้นให้สอดใต้ล่างเส้นนะคะอย่างนี้นะคะสอดใต้ล่างเส้นนะ แล้วทีนี้ก็จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปที่ฐานนะคะเนี่ยค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ใต้เส้นสีแดงนี่นะคะ นี่นะคะพอเราก็นำกลวยที่เราทำเมื่อกี้นะคะมาครอบฐานไว้เลยนะคะเนี่ยเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ เส้นที่2นะคะ จับริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นวนกลับลงมาด้านล่างนะคะ เราให้ปลายริบบิ้นอยู่ใต้ล่างเส้นนะคะไม่ให้ขึ้นมาอย่างนี้นะคะให้อยู่ใต้ล่างเส้นนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานนะคะใต้เส้นสีชมพูนะคะ นี่นะคะเส้นสีชมพูนะคะปลายริบบิ้นก็จะมาออกตรงกลวยนี่นะคะ แล้วเราก็ครอบฐานไว้เลยค่ะ ได้2เส้นแล้วนะคะ เส้นต่อไปค่ะเส้นสีชมพูค่ะจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะจับปลายริบบิ้นวนกลับลงมาด้านล่างค่ะจับปลายริบบิ้นสอดลงไปใต้ล่างของเส้นนะคะ เราก็สอดลงไปที่ใต้ฐานเลยค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกตรงนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ วนกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดใต้ล่างของเส้นค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกตรงนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็พลิกกลับด้านไปด้านหลังนะคะ เส้นยาวนะคะ สอดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นยาวจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ เอามือกดที่มุมด้วยนะคะ มุมของริบบิ้นก็จะได้แน่นนะคะ เส้นยาวจากขวามือค่ะ สอดไปซ้ายมือค่ะ เส้นยาวจากข้างล่างค่ะ สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นยาวจากซ้ายมือค่ะ สอดไปขวามือนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ แม่เหมียวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แม่เหมียวก็จะมีวิธีพับเหรียญโปรยทานรูปแบบใหม่ๆ น่ารัก แล้วก็ประหยัดริบบิ้นมาแนะนำทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ